นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น 14 ค่ำเดือน 10 ปีขานนะครับวันนี้เป็นวันโกนไม่เหมาะแก่การมงคลโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีชมพูสีบานเย็น สีม่วงอ่อนๆสีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นโกเมนทับทิมสีชมพูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง Mindset วันนี้ พุทธองค์สอนไว้ว่า ความเกลียดชังไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยความเกลียดชังมีแต่ความรักเท่านั้นขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ